ครับสวัสดีครับนี่วิดีโอหรือภาพนิ่งครับเนี่ย
วิดีโอครับ
สวัสดีครับผม
ทันภาพยนตร์โหมโรงไหมครับ
โอ้โหพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าไปดูวันแรกตั้งแต่ฉาย ตั้งแต่วันที่หกใช่ไหมฮะกุมหกหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับตอน
หกกุมภาพันธ์ บรรยากาศวันแรกเป็นยังไงบ้างครับที่ไปดู
วันนั้นผมเป็นเด็กมสามคนหนึ่งจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนั่งรถเมล์ไปที่เซ็นทรัลบางนาเมเจอร์ ดูคนเดียวครับ เหมือนเหมาอ่ะ
เออ อะไร
จ่ายตอนนั้นร้อยกว่าบาทเหมาโรงชมโหมโรงคนเดียว
โอ้โฮไม่น้อยนะร้อยกว่าบาท ครับ มันมี
บ้าบอจริงเชียวเป็นไปได้ยังไง
มีแรงจูงใจอะไรถึงไปดูอะครับ
เออขอเริ่มจากว่าชอบประวัติศาสตร์ครับ
อืม
ชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วยันปีช่วงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกลางๆเป็นต้นมาภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะมีจำนวนเยอะมากตั้งแต่อ่าจากก่อนหน้านางนาคใช่ไหมฮะมาบางระจันของพี่ปื๊ดสุริโยไทยของท่านมุ้ย
อ๋อใช่ครับ ครับ
อ่าก็มาช่วงปีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนี่ย หนังไทยบูมมากก็มีแฟนฉันมีขุนศึกมีต่างๆแล้วก็มามีอ่ามีอะไรนะทวิภพแล้วก็มามีโหมโรงในปีนั้นฉายใกล้ๆกันเวลาใกล้ๆกันก็ไม่พลาดก็เลยต้องดูต้องดูครับ
อา อา ครับ ตอน ตอนนั้นหน้าหนังเนี่ยทำให้เห็นว่าเป็นอะไรครับ เป็นภาพยนตร์แบบไหน?
ผมจำภาพได้ว่าเป็นภาพพี่โอถือ ไม้ระนาดแล้วหันหลังแบบ
อา
นี้แล้วก็จำสโลแกนว่า อาวุธแห่งกวีดนตรีแห่งแผ่นดินนี่คำนี้ยังจำได้อยู่ในหัวเพราะเห็นเห็นที่เมเจอร์สำโรงตอนนั้นยังไม่มีเมเจอร์ด้วยตอนนั้นยังเป็นนนทนันอยู่เลย
โอ้โฮ
เก่ามากนะฮะ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรเลย
ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของใครไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อา ความรู้สึกแรกพอดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ?
ขนลุกขนชัน
แอร์มันเย็น
แล้วก็อ่าใช่ครับเพราะนั่งอยู่คนเดียวอะไรครับเนี่ย ดูจบก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่มันมีเรื่องจริงนี้เกิดขึ้นจริงๆเหรอมันมีห้วงเวลาของประวัติศาสตร์ที่มัน parallel กันในสองยุค
อา อืม
ก็คือช่วงรัชกาลที่ห้าจนกับช่วงประมาณรแปดใช่ไหมครับรเจ็ดรแปดเนี่ยที่ ที่มันส่องสะท้อนกันขนาดนั้นจริงๆหรือก็ต้องมาอ่านต้องมาศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็สุดท้ายก็ต้องกลับไปดูซ้ำรวมแล้วก็หกรอบในโรงตั้งแต่นั่งคนเดียวจนคนดูค่อยๆเพิ่มเป็นสิบเป็นเยอะจนกลายเป็นมีรอบเหมาโรงอะไรเงี้ยเป็นร้อยคนเต็มโรง
อืม เห็นอะไรมากขึ้น
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นปรากฏการณ์นี้เกิดกับวงการภาพยนตร์ไทยที่ ถ้ายุคนี้เกิดเหตุการณ์นี้มันก็จะโดนถอดไปทันทีสามวันแรกเขาเรียกว่าสามวันอันตราย
ใช่
แต่ว่ายุคนั้นอยู่ๆมันมีโซเชียลของพันทิปเนี่ย
เพิ่มรอบเพิ่มโรง
เพิ่มรอบเพิ่มโรงทำให้ สุดท้ายหนังประสบความสำเร็จก็ เออเป็นไปได้นะพลังของคนที่เห็นว่าคุณค่าของศิลปะของดนตรีมันมีคุณค่าแล้วก็พยายามจะช่วยเหลืออุ้มชูกัน ก็ยินดีดีใจกับหนังมากๆตอนนั้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ แม้แม้ว่าไม่ได้ผลักดันให้ผมกลายเป็นนักนักดนตรีแต่มันผลักดันให้ผมอยากจะทำหนังเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ เป็นหนึ่งเขาเรียกอะไรแรงผลักดันที่ทำให้มีวันนี้แหละที่ทำให้เรายังคงอยู่กับงานด้านศิลปวัฒนธรรมจนถึงวันนี้ครับ
รอบที่สองที่สามที่สี่เราเห็นอะไรมากขึ้น
ในเรื่องราวใช่ไหมฮะหรือว่าในในภาพยนตร์หรือว่าในทั้งหมดใน
ทั้งหมด ที่เท่าเท่าที่เท่าที่เห็น
อ่าอย่างแรกก็คือเห็นว่ากระแสของคนดูที่มากขึ้นที่ทำให้เอ่อที่หันมาสนใจมากขึ้นแล้วก็อ่าเรียกใช้คำว่าอะไรทำรู้สึกว่าเออหนังไทยมีทางรอดแม้ว่าจะเล่าเล่าในเรื่องราวของที่มันไม่ได้เป็นแมส
อืม
ยุคนั้นก็ยังเป็นยุคของหนังวัยรุ่นหนังของตลกหนังอะไรยังอยู่นะ
ครับ
เรื่องนี้มันทำให้เรารู้ว่าหนังแบบนี้รอดได้ถ้าทำให้ถึงทำให้มันจริงทำให้มันทำให้มันด้วยความจริงใจจริงๆออกมาแล้วยิ่งดูรอบสองรอบสามสี่แล้วก็เห็นว่าเออหนังมีความจริงใจในการเล่าสูงมาก
อืม
มีความชัดเจนในการที่อยากรู้อยากจะนำเสนอสิ่งที่มันเรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังสูงมากแล้วเราก็ค่อยๆเห็นพลังของทั้งการแสดงของพลังของดนตรีของหลายๆอย่างจากจากตัวงานออกมานะฮะแล้วสุดท้ายเมื่อการเวลาผ่านไปผมก็ได้ไปเจอทีมงานหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นครูเหนือที่ที่บ้านแกเป็นที่ออดิชั่นนักดนตรีใช่ไหมฮะมาเล่นในนามพระจันทร์เสี้ยวในเวลานั้นเนาะได้ไปรู้จักกับพี่เอี้ยง
อืม
ที่เป็นคนปล่อยผีเสื้อบินและเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องเออผีเสื้อก็เป็นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเรื่อยๆว่าอ๋อมันมีผีเสื้อตั้งแต่ซีนแรกจนซีนสุดท้ายเป็นนัยยะเหมือนกันจนวันนี้ก็ยังงงว่าทำไมต้องเป็นผีเสื้อ
ใช่ ซีนแรกเลย ครับ <laughs> แต่ทั้งที่
ดูออกไหมเด็กรุ่นใหม่ดูออกไหมว่ามีผีเสื้อและเข้าใจไหมว่ามันมีผีเสื้อมันหมายความว่าอะไรเด็กรุ่นใหม่
มันเหมือนกับว่าเป็นการเดินทางตั้งแต่แรกอะครับ คือผีเสื้อเป็นตัวนำทางให้ศรน่ะมาเจอกับระนาด
อ่า
แล้วก็จากไปพร้อมกับศรเหมือนกัน เพราะว่าบินออกไปตอนที่ศรตาย
ที่
เนี่ยฮะ
ที่จริงเพราะว่า
ครับ
ผึ้งอ่ะมันหายาก
ก็จะเป็นผีเสื้อเดี๋ยวมันต่อยเราใช่ไหม
เดี๋ยวมันต่อยก็จริงๆเราไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างก็ได้หรือเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเหมือนกันก็ได้
อ่า ครับผม
อ่ามันก็มีนัยยะอยู่อะไรเงี้ยนะ
อ่ามีนัยยะอยู่นั่นแหละแล้วก็ได้มาเจออาจารย์เอคนที่ถ่ายคลิปอยู่นี้ฮะตอนไปทำละครเวทีมหิดลก็ได้ทราบว่าออกเป็นทายาทแล้วก็เจอทายาทอีกสายหนึ่งอีกท่านหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กันอีกอีกคนหนึ่งชื่อ
<laughs>
นามสกุลจันเรืองนะฮะไปหาว่าเป็นใครนะ
อ่า ในขณะเดียวกันที่เราเห็น fever ของโหมโรงเนี่ยเราได้เห็นจุดอ่อนอะไรของสังคมหรือของศิลปะหรือการเล่าเรื่องอะไรของเราบ้าง
ก็ จำได้ว่าตอนโหมโรงฉายมาพอคิดปุ๊บกระแสของดนตรีก็โอ้โหโหมกันแบบโหมกันทั้งโรง <laughs> โหมกันทั้งประเทศเลยก็ทำให้รู้สึกว่าประเทศไทยเราก็เป็นประเทศแห่งกระแสเนาะ
อืม
จะมีอะไรจะดีไม่ดีจะรอดไม่รอดก็ต้องอาศัยสื่ออาศัยการวูบมาของ
อืม
ของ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 แฟชั่นน่ะ
อืม
ในการช่วยแล้วณเวลาหนึ่งมันก็วูบหายไปอีกแล้ว
อืม
ภาษาผมก็เรียกว่าไฟไหม้ฟางมันเหมือนมันเผาแล้วมันก็โหมแรงมากรอบหนึ่งแล้วมันก็ดับหายไปมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
อืม อืม
ข้อดีข้อข้อเสียก็คืออย่างที่ว่าว่าอ่ามันมันอาจจะไม่ยั่งยืนแล้วเราก็ต้องมาคอยหาทางจุดไฟจุดเผาฟางกองใหม่กันเรื่อยๆ
อืม
ข้อดีก็คือเวลามีกระแสที่มันเป็นลบๆเนี่ยมันมันก็คนไทยก็ลืมหายไปง่ายดีเหมือนกัน
อ๋อ <chuckles> ใช่ๆ
เออเหมือนตอนแรกเกิดอะไรแรงๆในสังคมอุ้ยประเทศจะรอดไหมปรากฏว่าแป๊บเดียวมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
อืม
เหมือนกันมันก็มันก็ส่องสะท้อนแล้วก็เออเห็นเห็นเห็นข้อนี้จากปรากฏการณ์โหมโรงเหมือนกันครับในตอนนั้นครับประมาณนั้น
มันเป็นเช่นนั้นเอง
มันเป็นเช่นนั้นเองตะทาตาครับมันเป็นเช่นนั้นเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม